สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 30 นะคะ เมษายน 2568 ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องคะสิ้นเดือนอีกแล้วนะคะอย่าให้เหมือนสิ้นใจนะคะ พี่น้องนะ แล้วก็จะเริ่มเดือนใหม่แล้ว เข้าสู่เดือน 6 แล้วนะคะ ก็คือเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะคะ พี่น้องคะใครที่ยังไม่ได้ทำอะไรที่คิดการวางแผนเอาไว้นะครึ่งปีแล้วนะคะ เราลงมือทำได้เลย และใครที่มีปัญหาอุปสรรคยังแก้ไม่ได้เนี่ยก็อย่าจิตตกค่ะพี่น้องค่ะ ค่อยๆแกะค่อยๆแก้ไปนะคะ พี่น้องนะการดูดวงก็นะคะ ไม่ว่าจะดูดวงในศาสตร์ไหนก็แล้วแต่ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะ ให้พี่น้องนำไปปรับใช้นะคะ พี่น้องคะพี่น้องท่านไหนที่ต้องการนะคะ ดูดวงเช็คดวงหลังสงกรานต์โปรพิเศษจัดให้ทำบุญร่วมกัน199 บาทเท่านั้นนะคะ หมดเขตการจองนะคะพรุ่งนี้นะคะ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้คุณป้าหมอบวชแล้วนะคะ ลาบวชแล้วก็พี่น้องท่านไหนที่จองมาและดูให้ไม่ทันนะคะ ก็หลังจากป้าหมอสึกนะคะ ก็คิดว่าสัปดาห์หน้าเนาะ สัปดาห์หน้าคุณป้าหมอก็จะมาดูดวงนะคะย้อนหลังให้ชดใช้ให้นะคะ พี่น้องจ๋านะฉะนั้นใครต้องการที่จะดูดวงนะคะโปรพิเศษนะคะ นานๆมีครั้งหนึ่งนะคะทำบุญร่วมกันนะ พี่น้องคะก็ทัก ID ไลน์นะคะ พี่น้องคะนะและก็ใครที่ไม่ประสงค์นะคะ ที่จะดูดวงแต่ประสงค์ที่จะทำบุญร่วมกันนะคะ ยินดีเนาะตามกำลังศรัทธานะคะพรุ่งนี้ป้าหมอทำบุญให้นะสำหรับผู้ที่ร่วมบุญมาแล้วอนุโมทนาบุญนะคะ รับด้วยก็แล้วกันนะคะ พี่น้องจ๋านะขอให้พี่น้องกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรง และก็ในวันที่2พฤษภาคมนี้ขอมีโชคมีลาภหนักๆนะคะเฮงๆรวยๆเลย เอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาในวันพรุ่งนี้มาทำนายดวง รายวันกัน มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ดูว่าติดดาบติดกับนะคะนี่แปะดาบเนี่ยนะคะระมัดระวังเนาะมีความรู้สึกว่านะคะ เดือดร้อนเพราะผู้อื่นหน่อยนะคะหนึ่งละนะคะ แล้วก็มีความอึดอัดกดดันตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนาะอันนี้นะคะมันไม่ใช่แต่พี่น้องวันอาทิตย์อะนะคะพี่น้องวันอื่นๆก็เหมือนกันเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่เราเครียดนะคะ พี่น้องจ๋านะเพราะว่าขึ้น4เหรียญแล้วก็ขึ้น1ถ้วยอยู่นะคะ สิ่งที่จะต้อง เตือนก็คือเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องคะสุขภาพนั้นปวดเนื้อปวดตัวนะคะเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตานะคะ อันนี้ระมัดระวังเนาะแล้วก็ต้องเตือนก็คืออย่าหาความทุกข์ใส่ตัวเองอย่าหาความเดือดร้อนใส่ตัวเองนะคะ ในวันพรุ่งนี้ไม่อย่างนั้นและมันจะติดดาบแปดดาบเชียวนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะเส้นพิเศษแรงลางสังหรณ์แม่นๆฉะนั้นนะคะให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักนะคะ พี่น้องคะนะสำหรับราชินีพระจันทร์ขึ้นหนึ่งถ้วยขึ้นไม่ต้องเป็นห่วงนะคะคุณจะอุดมสมบูรณ์นะคุณอย่ากังวลนะว่าอย่างนั้นนะอุดมสมบูรณ์นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงินหรือบริวารก็แล้วแต่นะคะความรักความสัมพันธ์ฉะนั้นพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะคะอย่าเครียดนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะ เลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข 8412 8412 ค่ะ ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนคะพี่น้องวันจันทร์ก็นะคะเรื่องของการเงินดีนะคะมีความรู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ลงทุนเอาไว้ก่อนหน้านี้จะมีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วนะคะพี่น้องจ๋านะเห็นไหมแล้วก็สามารถที่จะเก็บ นะคะควบคุมเงินเก็บเงินได้ทีละเหรียญทีละเหรียญแล้วเนี่ยนะพี่น้องคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองบริวารนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดีครูบาอาจารย์เข้าข้างพี่น้องวันจันทร์นะคะแล้วก็พี่น้องวันจันทร์นะคะต่อไปนี้ชีวิตนะคะประคับประคองค่อยๆเดินนะคะดีขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เห็นไหมคะแล้วก็อาจที่จะเดินทางละในวันพรุ่งนี้นะคะเดินทางนะคะโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวดีเยี่ยมเลยนะคะอาจจะขึ้นบ้านใหม่นะคะปรับปรุงบ้านช่องนะคะเปิดกิจการใหม่เข้าเรือนหอแต่งงานในประมาณนี้ก็ถือว่าดีนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เยี่ยมมากเลยค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากนะคะเลขที่บ้านเลยส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข8 4 เอ้าตอง4นะคะพี่น้องจ๋า8 4 4 4นะคะ8 4 4 4ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเดินทางไปไหนคะไปหาหมอหรือเปล่าไปแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือเปล่านะคะพี่น้องจ๋านะ แล้วก็ยังคงเหนื่อยหนักในเรื่องของงานกิจการเคลียร์นะเนื่องจากสิ้นเดือนหนักๆเลยนะคะหรืออาจจะไปทำบุญทำกุศลนะได้เหมือนกันนะคะหรือพี่น้องวันอังคารท่านไหนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพก่อนหน้านี้ นะคะเทวดาอำนวยพรอ่ะให้ประสบความสำเร็จแล้วอ่ะนะคะพี่น้องจ๋านี่แล้วก็7ถ้วยขึ้นนั้นเนี่ยเขาบอกว่าคิดทีละอย่างทำทีละเรื่องนะคะ นะอันเนี้ยจะประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องวันอังคาร เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะที่เราคำนวณของเราส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข6 7แล้วก็20 6 7 2 0ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวัน นะคะพุธกลางวันสำหรับพุธกลางวันติดดาบติดกับทำไมคะปกติพี่น้องวันพุธกลางวันเนี่ยหลังสงกรานต์ไพ่ดีหมดเลยแต่ในวันพรุ่งนี้เหมือนมี1อย่าง2อย่างให้ตัดสินใจเลือกนะคะพี่น้องขาแนะนำก็คือให้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดระวังสุขภาพด้วยนะคะไม่ค่อยจะโอเคปวดเนื้อปวดตัวร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียแต่เรื่องของการงานกิจการดีเยี่ยมนะพี่น้องวันพุธกลางวัน เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะหุ้นส่วนดีนะคะนี่ไหมเจรจาสำเร็จนี่ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะดูแลตัวเองเป็นพิเศษในส่วนของครอบครัว นะคะยังคงที่จะนะคะให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นอย่างดีเห็นไหมคะนะเพราะว่าวันพุธกลางวัน จะขอความช่วยเหลือบริวารในครอบครัวเนี่ยก็จะได้รับการช่วยเหลือทันทีนะคะพี่น้องจ๋าฉะนั้นใครที่กำลังติดดาบติดกับกดดันตัวเองเรื่องอะไรอยู่ก็แกะดาบซะนะคะพี่น้องนะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข224เดี๋ยวนะคะ22410 22410ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืนติดดาบติดกับนี่เห็นไหมคะนี่มีอะไรหนึ่งเรื่องสองเรื่องปิดบังซ่อนเร้นพี่น้องค่ะนะคะนี่เห็นไหมคะปิดบังซ่อนเร้นและถ้ามันเป็นเรื่องดีๆไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ นะคะ เสียหายแก้ไม่ทันอย่างเงี้ยมันจะเกิดความยุ่งยากเสียหายเนี่ยพี่น้องต้องปรึกษาคนรักคนในครอบครัวนะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพุธกลางคืนก็อาจจะได้ข่าวไม่ดีเกี่ยวกับบริวาร นะก็อาจจะเจ็บป่วยหรืออย่างไรนี่นะคะส่วนพี่น้องเองก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะกระดูกโดยเฉพาะกระดูกเข่าด้านซ้ายระมัดระวังนะคะเรื่องเงินเข้านะคะใครเครียดเรื่องเงินอยู่นะเรื่องเงินเข้านะคะ ค้าขายได้กำไรหยิบจับเป็นเงินเป็นทองนะคะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินยังคงมีเครดิตอยู่พี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะถ้าเครียดในเรื่องของการเงินก็อย่าเครียดมา วันพรุ่งนี้มีเงินเข้าแน่ค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข7106 7106ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวัน นะคะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเดินทางไปไหนอย่างเร่งด่วนหรือเปล่านะคะแล้วก็อารมณ์ไม่ปกติระมัดระวังเนาะในวันพรุ่งนี้แต่ไพ่ดีมากโชคดีนะคะพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะดีๆนะคะรวยพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะความอุดมสมบูรณ์บังเกิดละนะคะทุกเรื่องด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนี่เห็นไหมคะ1เหรียญโตๆนะคะอยู่ที่พี่น้องวันพฤหัสบดีนะคุณมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่คุณมีโอกาสมีเงินก้อนโตเข้ามือคุณมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินมรดกนะคะพี่น้องคะ หรือมีบุตรนะคะหรือแต่งงานนะคะขึ้นบ้านใหม่ได้ทั้งนั้นเลยเนาะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดี เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเกี่ยวข้องกับพาหนะคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆหรือเกี่ยวข้องกับบริวารคนรักค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข1931 1931ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันศุกร์ขาขึ้นเดวิลระมัดระวังนะตัวตนระวังการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงนะคะการเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันอย่าเกิดความโลภนะคะงานสีเทาๆดำๆไม่โอเคนะเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกันนะคะสำหรับไพ่นี้ไม่ดีทั้งสิ้นแล้วก็เรื่องงานยังคงเคลียร์งานหนักนะเนื่องจากว่าสิ้นเดือนนะคะแต่ก็เอาไหวเอาอยู่เอารอดด้วยไพ่สติงเห็นไหมคะผู้หญิงแกร่งไม่ว่าจะหนักหนาสากันยังไงพี่น้องวันศุกร์แก้ไขได้เป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องจ๋า เงินเข้าค่ะนะคะเงินเข้าค่ะนะคะโชคดีมีเงินเข้ามือนะคะเงินก้อนโตๆเข้ามือในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกิดจากการคำนวณของเราค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1508 1508ค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวัน เสาร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์รอคอยรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ การรอคอยในครั้งนี้ นะรอคอยที่จะขยับขยายนี่เห็นไหมนะเพราะนั้นรอค่ะแต่เรื่องเงินดีค่ะนะเรื่องเงินนี่ก็บอกว่าต่อไปนี้มีเงินเข้านะ ในวันพรุ่งนี้มีเงินเข้านะหรือถ้าจะเดินทางหาเงินก็มีเม็ดเงินรออยู่นะคะนี่เห็นไหมคะมีเงินหมุนเข้ามานะคะมีเงินหมุนเข้ามาแน่นอนถึงแม้ว่าเงินจะจำ เขาเรียกว่ายังไม่เหลือในสต็อกนะแต่ว่า เงินก็ไม่ขาดมือว่างั้นอ่ะมีเรื่องที่น่ายินดีนะคะหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ร่วมฉลองความสำเร็จละพี่น้องวันเสาร์อะนะคะเช่นทำยอดขายถึงได้รางวัลฉลองกันเป็นทีมหรือไม่ก็วางแผนที่จะแต่งงานประมาณนี้ได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนี่ก็ถือว่าดวงค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันสำหรับพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข9 4 2 3 9 4 2 3ขอให้เฮงๆค่ะป้าหมอไวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ